D-Max เข้าใหม่พี่ไมล์เจ็ดพันสามร้อย กิโลครับ คันนี้คือ เอส ดี เอ คันนี้คือ เอส ดี เอ ที่มาพร้อมชุดแต่งพี่ดูแล้วสีเทาล้อสีทอง อย่างสวยอย่างสุด คันนี้เป็น cab ตัวเตี้ยไมล์เจ็ดพัน ปี ยี่สิบสาม พี่ ใครสนใจนะครับ ไปดู detail รายละเอียดพร้อมกันได้เลย ผมบอกเลยว่าผ่อนหลักพัน ผ่อนหลักพันเท่านั้นนะครับ กับคันนี้นะ ตัว เอส ดี เอ นะ ตัว S Sporty Design Speed สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้จัดกระบะเข้ามาใหม่นะครับ กับเจ้าตัว Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เป็นตัวชุดแต่งนะครับ เขาเรียกว่าชุดแต่งอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว ต้อง S Sport อะไรนะ S Sporty อะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่คันนี้คือไมล์เจ็ดพันพี่ แล้วสีเทาลัมโบไมล์แค่ เจ็ดพัน เดี๋ยวรถเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพให้นะครับ นะ ชุดแต่งเป็น S Sporty นะครับ Speed Design นี่เห็นไง ชุดแต่งรอบคันเห็นล้อแม็กก็สวยแล้วนะ อันนี้คือหล่อมาจากโรงงานเลยนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าสองเก้า นะครับ ผ่อนอยู่ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน เนี่ย แต่ไม่ต้องดาวนะ พี่ได้รถ body นี้เลย ชุดแต่งแบบนี้ ล้อแบบนี้นะครับ เลขไมล์ เจ็ดพัน กิโลพี่ รถสวยๆ นะครับ มีกล้องมองหลัง มีอะไรให้พร้อมใช้งาน เพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นโมเดลปีที่ ยี่สิบสาม โมเดลปี ยี่สิบสาม สีเทาลัมโบสีใหม่นะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรี ใครสนใจนะครับ จองผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับ เพียง add ไลน์ผมเข้ามานะ ใต้คลิปวิดีโอนะ กดตรงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มันจะมีลิงก์ add ไลน์หรือว่าจะเพิ่มจากตรงนี้ก็ได้นะ ที่ผมขึ้นตัวหนังสือสีขาวๆไว้นะครับ สามารถ add ได้เลย M I I Z M I Z Z พี่ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งนะ สวยๆเลยพี่ดูดิ หน้าสวยจัด กันชนชิด สีเทาลัมโบ ล้อแม็กเป็นสีทองตัดสีดำนะครับ สีเดิมทั้งคันสวยกริบ มีกันสาดติดฟิล์มมาเรียบร้อยพี่ รุ่นนี้ได้เป็นดิสกูน่านะครับ ด้านหลังเป็นดำ แล้วก็ตัวนี้มีคาลิปเปอร์ของ Brembo มาให้ ล้อเป็นของคอสมิธนะครับ ยางเป็นอ่ายางเรเดียนนะครับ คือลายยางสวยมากเลยนะ นะ น่าจะเป็นยางไทยหรือยางจีนนะ คือยางลายสวยมากนะครับ นะ ดูดิ ยางสวยมาก แล้วก็ไม่ได้แข็งมากนะ ช่วงล่างเดิม ช่วงล่างเดิมแห้งๆเลยครับพี่ นะ Isuzu Dmax หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะครับ ดูดิ ล้อมงล้อแม็กคือเงาวับนะ ตรงด้านข้างเขาจะเป็นพวกสปอนเขาเนาะ s sporty dot com นะครับ Best Design S Sporty นะครับ คือจริงๆมันก็คือตัว Space Cab ตัวเตี้ยเกียร์ manual นั่นแหละ แต่ว่ามันได้ชุดแต่งไง ผมก็เห็นหลายคันแล้วนะ ผมก็เห็นสี่ประตูแถวบ้านผมมีคันหนึ่งที่เป็นชุดแต่งแบบเนี้ยนะครับ แต่วันนี้ได้ cab พี่ราคาแค่ ห้าหนึ่งเก้า เท่านั้น ไอ้ห้าสองเก้า เท่านั้นนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กับรถเลขไมล์แค่ เจ็ดพัน นะครับ พี่ดูดีไซน์ตัวรถแล้วพี่จะบอกว่าเออมันไม่น่าเบื่อเลย มีแก๊ปหลังมาด้วยนะ มีแก๊ปหลังมาด้วย แล้วก็ part ล่าง part ข้าง แล้วก็มาถึงท้าย มันอารมณ์เหมือนคล้ายๆ X Series ตัวเตี้ย นะครับ แต่เขาเปลี่ยนสำนักแต่งมั้งนะครับ รถสวยเลยนะ มือเปิดด้านท้ายเป็นสีดำนะครับ มีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ สวยเดิมโรงงาน สวยเดิมโรงงานพี่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาท ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะมือเปิดด้านหลังเป็นสีดำแต่ว่ามีกล้องมาด้วยนะ มีกล้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ liner เป็นของโคโยฮะ นะครับ รถเนี่ยออกห้างป้ายแดงครับพี่ ออกห้างป้ายแดงมาเลยครับพี่สวยๆกริบกริบรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ นะเบอร์นี้ไม่มีผิดหวังพี่รถสวยทุกคันแน่นอนนะครับไม่เป็นว่าจะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นกระบะ นะครับ เอส ยู วี นะครับรถตู้นะครับรถเก๋งเล็กรถเก๋งใหญ่มีหมดมีให้เลือกหมด พี่ดูเต็มๆคันอีกทีนึงนะ คือยอมรับเลยว่าตัวรถเนี่ยดีไซน์ดีมากนะ ดีไซน์ดีมากนะครับเป็นสีเทาดำไอ้เป็นสีเทาลัมโบ ตัวภายในคันนี้จะได้เป็นโทนเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเบาะผ้าแล้วกันแต่ว่าจะเป็นสีดำสีดำทั้งหมดเลย นะครับ สวยมาก นะพวงมาลัยเป็นสามก้านนะครับเป็น multi ซ้ายแล้วก็มีตัววัด boost นะวัด boost เทอร์โบมาให้ตัวหนึ่ง นะรถที่มีเทอร์โบควรจะติดไว้นะมันกัน boost ไหลได้ดีนะครับแล้วก็ เอ่อหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็น manual หก speed นะครับรถสวยๆแบบนี้พี่ใครหาอยู่นะครับผมรับรองเลยไม่ผิดหวังตัวนี้เป็นตัว Space Cab เนาะมันก็เป็น cab เปิดได้ใช่ไหม ข้างในมันก็จะเก็บของได้คือนั่งได้นะผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะครับเด็กก็นั่งได้ นะครับหรือว่าจะเก็บของก็ได้ถ้าเดินทางแค่สองคน นะโครงสร้าง ซอก cab เป็นไงเดิมสนิท เดิมสนิทเลย นะครับสวยๆตัวรถเรารับประกันให้นะโครงสร้างคือใหม่มากอะ่ะคือไอ้จระบงจระบีจากโรงงานยังอยู่เลยตามซอกประตูอะไรต่างๆที่มันเป็นสีใสๆอะนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู โอ้เป็นไง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ใสๆ ดี ดี ไอ Blue Power ผมบอกเลยว่านี่ยิ่งกว่าออกห้างป้ายแดงอีกครับคันนี้ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับแขนซ้ายแขนขวาพี่ดูดิ เดิมหมดเลย แล้วรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับเสรีไทยหกสิบสี่พี่เพจเดิมหมุดดำครับ Isuzu พลาสติกยังไม่แกะเลยครับ ใหม่จริง ใหม่หมดจดคานนงคานหน้าดูดิ ใสปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งเลยพี่คันนี้ใครสนใจนะครับโทรได้เลยศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามนะประกันเครื่องเกียร์สองคันนี้มี warranty ศูนย์อยู่ คันนี้มี warranty ศูนย์อยู่พี่นะใช้ได้ยาวๆใช้ได้ยาวๆขับให้ผุไปเลย นะครับ warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะครับนะแล้วเราก็ให้ประกันเครื่องเกียร์อีกนะอีกสองปีพี่ D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ เกียร์ manual ชุดแต่งนะครับเป็นตัว S Sporty สวยๆเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับหรือว่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ